สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักของป้าตานะคะ เป็นยังไงกันบ้างสบายกันดีนะคะ ช่วงนี้คงจะ relax กันมากขึ้นเนาะ จะได้ออกจากบ้านกันบ้างเนาะ ก็ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จริงๆแล้วป้าตาเนี่ยจะทำ greenhouse หลังบ้านพอดีฝนตก หลังจากคลิปที่แล้วที่ป้าตาออกไป Home Depot นะคะแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ว่าจะมาทำ greenhouse หลังบ้านในสวนผักหลังบ้าน พอดีฝนตกป้าตาก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เรามานั่งคุยกันดีกว่าป้าตาก็ไม่ได้มานั่งคุยหลายวันแล้วนะคะ วันนี้มันมี topic Top of the Town ของคนอเมริกันนะคะ ที่ได้ข่าวมาว่าเราจะได้เงินเยียวยาหรือว่าเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอเมริกานะคะ รอบสองจะได้เท่าไหร่อย่างไรได้เมื่อไหร่ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวป้าตาจะมาเล่าให้ฟัง คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าคุณตกงานอย่างป้าตานะคะ ก็จะได้เงิน unemployment นะคะ ก็ได้ป้าตาได้มาแล้ว แล้วก็ stimulus สำหรับช่วยเหลือนะคะ อีก หกร้อย เหรียญต่อหนึ่งอาทิตย์ป้าตาก็ได้มานะคะ และอีกหนึ่งเช็คนะคะ ที่ทรัมป์เขาจ่ายเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อหนึ่งคนนะคะ ก็ป้าตาก็ได้แล้วได้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ ก็นั่นคือเงินช่วยเหลือที่สหรัฐอเมริกาน่ะเขาช่วยเหลือนะคะ เป็นรอบแรก และตอนนี้เป็น topic ใหม่นะคะ เป็น Top of the Town เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ยินมาว่ารัฐบาลจะช่วยเหลืออีกในรอบที่สองนะคะ หลังจากที่ที่พวกเราได้เงินรอบแรกกันแล้วนะคะ ก็ได้ข่าวมานะคะว่ารอบสองเนี่ยเขาจะแจกเงินคนละ สองพัน เหรียญ แต่เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นอันว่าตกไปแล้วนะคะ เพราะว่ารัฐบาลคิดว่าไอ้เงินตัวนั้นนะมันมากเกินไปคุณผู้ชมเขาก็เลยปัดตกไปนะคะ แต่มีบิลตัวใหม่มานะคะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ คุณแนนซี่ พาโลซี่นะคะ จากพรรคเดโมแครตนะคะ เป็นพรรคตรงข้ามกับทรัมป์นั่นเองนะคะ เขาก็ได้เสนอเงินช่วยเหลือตัวใหม่นี้นะคะ ที่ชื่อว่า Hero Act นะคะ แต่สิ่งที่เขาเสนอนี้นะคะยังไม่ผ่านออกมาเป็นร่างตัวกฎหมายนะคะ แค่ผ่าน House เฉยๆนะคะ แต่ได้ข่าวมาว่าจะต้องผ่านอีกสองที่ก็เหมือนการที่เราผ่านสภาล่างสภาบนอะไรพวกนี้แล้วก็ต้องนายกรัฐมนตรีหรือว่าประธานาธิบดีนั่นเองนะคะ เพียงแต่ได้ข่าวมาว่าเขาเริ่ม propose เสนอเข้าไปแล้วนะคะ ก็เป็นข่าวดีอีกอย่างหนึ่งที่เราอาจจะได้เงินเยียวยาในรอบสองแต่ว่าป้าตาจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ถ้าเงินตัวนี้ผ่านนะคะ จะมีผลอะไรกับประชาชนอย่างพวกเรานะคะ ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังเผื่อใครสนใจเนาะ ไอ้เจ้าตัว Hero Act นี่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นการนำเสนอของพรรคเดโมแครตโดยคุณแนนซี่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยเริ่มเปิดเมืองเนี่ย เฮ้ย มันยังไม่สมควรที่จะเปิดหมด แล้วก็คนก็ยังไม่อยากจะให้ออกไปนอกบ้านมากมายนะคะ เพราะว่าอาจจะติดโควิดมันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ ทรัมป์ซึ่งอยู่พรรคริพับลิกันเขาก็ต้องค้านอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทรัมป์เองเนี่ยอยากให้ประชาชนเนี่ยเปิดเมือง ออกไปทำธุรกิจ Economic Economy ทั้งหลายก็จะได้ดำเนินไปได้นะคะ แต่แต่มันก็ยังค้านกันอยู่นี่มันก็คือเรื่องการเมืองของอเมริกานั่นเองนะคะ มันมีส่วนและผลที่เกี่ยวข้องกับพวกเราประชาชนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วย เพราะฉะนั้นตัว Hero Act นี่นะคะ เราจะมาคุยกันว่ามันคืออะไรนะคะ มาพูดถึงไอ้เจ้าตัว Hero Act ตัวนี้กันดีกว่านะคะ คุณผู้ชมถ้าผ่านนะคะ มันจะเป็นเงินเยอะมากและก็เยอะที่สุดในบรรดาเงินช่วยเหลือที่สหรัฐอเมริกาเคยช่วยเหลือประชาชนของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มันเป็นจำนวนเงินมากมหาศาลถึง สาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คูณเป็นเงินไทยก็นะป้าตาก็ไม่รู้มันเยอะรู้ว่ามันเยอะมากเลยนะคะ ตัวบิลที่เขาโพสต์ขึ้นไปนะคะ มันมีถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หน้านะคะป้าตาก็ฟังข่าวมาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เข้าไปอ่านหรอก แต่ว่าในตัวที่ข้อเสนอข้างในนะคะ มันจะมีผล มีผลอย่างไรกับพวกเราป้าตาก็จะเอามานำเสนอสัก เท่าที่ป้าตารับทราบมาดูข่าวมาแล้วก็อ่านมานะคะ เท่าที่ทราบ แต่อันนี้อาจจะขาดตกบกพร่องในการแปลหรือว่าในการรับฟังมาอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยละกันนะคะ ในส่วนที่ป้าตาเนี่ยเข้าใจป้าตาก็จะมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ละกันนะหนึ่งนะคะไอ้เจ้าตัวเงิน Hero Act ที่เขาจะนำออกมาช่วยเหลือนะคะ เขาจะเอาออกมาช่วยเหลือพวก State City Local Government นะคะ ซึ่งหลายคนนะคะอาอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะคะสหรัฐอเมริกามี ห้าสิบ รัฐนะคะคุณผู้ชม แต่ละรัฐแต่ละ state เขามีเงินช่วยเหลือของเขาเองที่นำออกมาช่วยประชาชนนะคะ และเงินตัวนี้ก็เป็นเงินของรัฐบาลนั่นแหละ แต่เงินช่วยเหลือส่วนนี้มันผ่านมาตั้ง สองสาม เดือนแล้วเนาะ เงินตัวนี้ก็จะร่อยหรอไป ซึ่ง รัฐบาลพวก state พวก government เล็กๆที่อยู่กระจายใน ห้าสิบ รัฐก็อยากจะได้รับเงินช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าได้ผ่านตัวนี้นะคะ Hero Act ตัวนี้ เงินตัวนี้ก็จะมาช่วยเหลือพวก State City แล้วก็ Local Government เป็นอย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือเงินรอบสองที่พวกเราจะได้นะคะ ที่เขาเรียกว่า stimulus check นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับกันไปแล้วคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาคงทราบดี เพราะฉะนั้นป้าตาจะอธิบายให้ฟังว่าในเงินรอบสองเนี่ยเขาให้กันอย่างไรนะคะ รอบสองนี้เขาไม่ได้ให้เงิน สองพัน เป็นเวลา หก เดือนอย่างที่เราคิดกันไว้นะคะ แต่จะเป็นเท่าเดิมนะคะ ก็คือคนโสดจะได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ คู่สมรสหมายความว่าสามีสามีภรรยาจะได้เงินรวมกัน สองพันสี่ร้อย เหมือนป้าตากับลุงโจนะคะ ก็ได้มา สองพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ และถ้าครอบครัวไหนมีบุตรครั้งแรกเนี่ย stimulus check เขาจะให้เด็กนะคะ ห้าร้อย ต่อ หนึ่ง คน แต่ใน Hero Act ตัวนี้นะคะ เขาเสนอให้กับเด็กนะคะในครอบครัว ต่อคน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญมากขึ้นกว่าเดิมจาก ห้าร้อย เหรียญนะคะ แต่มีกำหนดนะคะว่าในครอบครัวนั้นจะให้ลูกได้แค่ สาม คนเท่านั้น แต่ถ้ามีลูกคนที่สี่ คนที่ห้า ลูกคนที่สี่ที่ห้า ก็จะไม่ได้ ได้เฉพาะ สาม คนนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สามที่ Hero X เขาจะมาช่วยก็คือเขาจะต่อยอดนะคะ ในการช่วยเหลือเงิน unemployment ซึ่งป้าตาก็ได้อาทิตย์ละ หกร้อย เหรียญเป็นเงินช่วยเหลือถึงประมาณเดือนตุลานะคะ ส่วนตัว Hero X นี้เขาแจ้งมาว่าอาจจะยืดเวลาออกไปจนถึงอาจจะถึงสิ้นปีหรือว่าเดือนมกราคมในปีหน้าเลยนะคะ ซึ่งก็ช่วยได้มากๆเลยนะคะ อาทิตย์ละ หกร้อย เหรียญเนี่ยนะคะ และก็เงินอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะมาช่วยบุคลากรทางการแพทย์มากขึ้นนะคะ เช่นพวกหมอพยาบาล บุรุษพยาบาล พวกจ่ายยาอะไรที่เป็นบุคลากรพวกนี้ก็จะได้เงินตัวนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ เขาจะเอาเงินเนี่ยมาลงระดมให้กับการ testing โควิด สิบเก้า คุณผู้ชม ซึ่งในการที่จะเปิดเมืองเนี่ย คุณผู้ชมก็ไม่สามารถที่จะรู้เลยนะคะว่าเราจะไปติดเชื้อจากใครบ้างนะคะ เขาก็ปะปนกันออกมานอกบ้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็คิดว่าในเงินส่วนนี้จะต้องเอามาระดมในการ testing คนให้มากที่สุดมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ test และก็จะได้แยกบุคคลนะคะว่าคนนี้ติดโควิด ให้ไป quarantine คนไหนไม่ติดโควิด ก็ดำเนินชีวิตต่อไป ทำการค้า ทำการทำการทำงานนะคะ ได้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้ป้าตาว่ารัฐบาลเขาให้ความสำคัญมากกับการ test test ยิ่งมากก็ยิ่งดีค่ะ จะสามารถแยกบุคคลกลุ่มที่เป็นบุคคลเสี่ยง และก็บุคคลที่ไม่เป็นโควิดนะคะ จะได้มีชีวิตดำเนินการต่อไปในอนาคตที่เราจะต้องไปทำงานจะต้องออกนอกบ้านกันนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะป้าตาเห็นด้วยเลย ข้อที่ห้านะคะ จะมาช่วยเกี่ยวกับพวก housing utility พวกเอ่อ mortgage หรือว่าคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะที่จะต้องจ่ายค่าเช่า หรือคนที่ซื้อบ้านต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านนะคะ เงินตัวนี้จะเป็นเงินที่จะมาช่วยเหลือสำหรับบุคคลที่ซื้อบ้านหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ป้าตาว่าอันนี้สุดยอดค่ะ เพราะว่าคนอยู่บ้านก็ต้องเช่า แต่ว่าตอนนี้อเมริกาเขาก็ออกกฎหมายมาแล้วนะคะ ห้ามไล่นะคะ บุคคลที่เช่าซึ่งยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าหรือบิลค่าอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เขาออกกฎมาเลยนะคะว่าห้ามห้ามไล่คนบุคคลพวกนี้ออกเด็ดขาดเลยค่ะ ซึ่งเงินตัวนี้ก็อาจจะมาช่วยบุคคลพวกนี้เช่นป้าตาเหมือนกันนะคะป้าตาก็ยังผ่อนบ้านอยู่ แล้วก็คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ก็ต้องผ่อนเช่าเนาะเงินตัวนี้ก็ช่วยได้มากเลยป้าตาว่านะคะ ข้อที่ หก ก็จะช่วยเงินเกี่ยวกับเรื่อง health insurance นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วค่ารักษาพยาบาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมเอ้ย เหมือนกับปล้นกันชัดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น health insurance หรือว่าคนที่มี insurance เนี่ย อย่างเช่นป้าตาเนี่ยนะคะ เวลาที่ป้าตาทำงานเนี่ยป้าตาก็จะจ่ายค่า insurance ค่า health insurance ก็คือค่ารักษาพยาบาลนะคะ จ่ายเป็นเงินประกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตกงานอย่างป้าตาตกงานเนี่ยป้าตาก็ไม่ได้จ่ายเงิน insurance แต่ว่าเงิน insurance ในครอบครัวป้าตาเนี่ยป้าตาไม่ได้ใช้บริษัทที่ป้าตานะคะป้าตาใช้บริษัทของลุงโจ เพราะฉะนั้นลุงโจยังทำงานอยู่ลุงโจก็จ่ายค่า insurance ให้ป้าตาป้าตาก็ไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่ทำงานแล้วต้องดูแลตัวเองนะคะ ต้องจ่ายค่า insurance ให้กับบริษัทนะคะ ประกันสุขภาพ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีไม่ เพราะฉะนั้นคนที่ขาดต่อการจ่ายเงินนะคะสำหรับประประกันสุขภาพ อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าได้รับการเยียวยา เพราะฉะนั้นเงินตัวนี้เขาก็เขียนไว้ในบิลด้วยนะคะ ว่าควรจะช่วยเหลือในในส่วนของ health insurance ด้วยป้าตาว่าสุดยอดค่ะอันนี้ ข้อที่ เจ็ด เท่าที่ทราบมาเขาอาจจะระดมเงินนะคะ ช่วยเหลือ ยู เอส พี เอส หรือว่า Post Office ของอเมริกานั่นเองนะคะ เพราะว่าหลายคนก็อยู่บ้านกันเนาะก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าการซื้อขายหรือว่าอะไรออนไลน์พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คนจะซื้อขายออนไลน์กันช่วงนี้นะคะ แล้วก็คนที่ทำงาน Post Office นี่ก็ทำงานหนักมากๆ แล้วก็ในเขาบอกว่า Post Office เนี่ยราคาค่าส่งอะไรก็ยังค่อนข้างถูกอยู่ เพราะฉะนั้นเขายังขาดทุนหรืออะไรประมาณนี้เออก็รัฐบาลทรัมป์เขาก็เห็นว่าเออควรจะมาช่วยในส่วนของ ยู เอส พี เอส นะคะ ในการขนส่งไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ เป็นข้อดีข้อหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำ business small business นะคะ เงินตัวนี้เขาบอกว่าเขาอาจจะมาช่วยพวก small business ค้าขายนะคะ พวกเอ่อเขาเรียกว่ารถทรัคหรือว่าคนเปิดร้านอาหาร ร้านอาหารไทยอะไรพวกนี้นะคะ ร้านฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนี้เป็น business เล็กๆ ที่ไม่เป็นแฟรนไชส์ใหญ่ๆเนาะ ก็เขาเอาจะเขาก็อาจจะมีเงินส่วนนี้นะคะ มาช่วยเหลือสำหรับ small business ให้เปิดทำงานได้เพราะว่าทรัมป์เขาบอกแล้วนะคะว่าไอ้พวก business ทั้งหลายแหล่เนี่ยในอเมริกาเนี่ยสมควรที่จะเปิดได้แล้ว เพราะฉะนั้น คนที่ไม่มีทุนนะคะที่จะทำ small business เขาก็ต้องเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ เขาก็ต้องอยากได้เงินส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รัฐบาลก็เล็งเห็นนะคะว่าคนที่ทำงานพวก small business พวกนี้จะต้องมีเงินทุนค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาเงินตัวนี้มาช่วยให้กับพวกที่ทำ small business ป้าตาก็เอารายละเอียดที่เท่าที่ป้าตานะคะ ได้ฟังแล้วก็ได้อ่านถามลุงโจบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับเงินตัวนี้เป็น Hero Act ราวสองหรือว่ารอบสองนั่นเองนะคะ แต่ อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าเขายังไม่ได้ออกกฎนะคะ ยังไม่ได้ออกเป็นกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามนะคะต่อไปว่าเมื่อไหร่นะคะ เขาจะผ่านกฎกฎบัตรออกมาเป็นกฎหมาย แล้วป้าตาก็จะมาแจ้งและเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนเงินที่ได้รอบสองตัวนี้ stimulus check plan นี่นะคะ ก็เป็นการที่ให้เงินครั้งเดียวนะคะ เหมือนกับครั้งแรกนะคะ ให้แล้วให้เลยแล้วก็จบกันไป แต่ว่าเราก็ยังมีความหวังอยู่นะ เพราะว่า ป้าตาก็ยังตกงานอยู่นะคะป้าตาก็ยังอยากที่จะได้เงินช่วยเหลืออยู่นะคะ ถึงแม้ว่าลุงโจยังทำงานอยู่แต่ป้าตาก็ต้องส่งเงินให้กับครอบครัวป้าตาให้กับแม่ป้าตาใช้ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเงินตัวนี้ถ้าป้าตาได้มาก็จะเก็บไว้ให้กับแม่นี่แหละนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่อยู่ในอเมริกานะคะ ซึ่งอย่างเหมือนป้าตาเนี่ยทราบบ้างไม่ทราบบ้างป้าตาก็ติดตามข่าวบ้าง แล้วก็ถามลุงโจบ้างนะคะ รู้อะไรก็เอามาแชร์แชร์กันนะคะสำหรับ คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็รอนะคะ รอว่าเมื่อไหร่ Hero Act ของเราจะ ผ่านนะคะป้าตาก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้เจอกับป้าตาอีกนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยป้าตาจะพยายามทำ mini greenhouse ให้สำเร็จนะคะ เพราะว่าสองวันฝนตกป้าตาก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ตอนนี้ก็กินกินนอนนอนเนี่ยนะคะ ก็อวบอ้วน ก็ออกกำลังกายอยู่นะคะ ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะ ออกจากบ้านก็ดูแลสุขภาพ ระวังล้างมือบ่อยๆนะ เจอกันกับป้าตาใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.